ไปที่ซาอุดีอาระเบีย
ค่ะ
เดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยใครๆก็จะหลายคนเนี่ยถ้าเป็นอยู่ในช่วงเวลาปกตินั้นคนที่นับถือศาสนาอิสลามนั้นเนี่ยเขาจะเดินทางไปนครเมกะ นะฮะ ไปทำประกอบพิธีฮัจญ์
อืมใช่ค่ะ
นะฮะล่าสุดนั้นเนี่ยรัฐบาลซาอุดีอาระเบียประกาศไม่อนุญาตให้ชาวต่างชาติรวมทั้งมาเลเซียและอินโดนีเซียเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในนครเมกะประเทศซาอุดีอาระเบียแล้วนะฮะเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นี่แหละส่วนคนหรือว่าประชาชนของชาวซาอุเองนั้นก็มีการจำกัดจำนวนเนี่ยนะฮะในการที่จะเข้าไปทำพิธีในนครเมกะด้วยนะฮะ
อืมค่ะ
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่มีการแจ้งผ่านสื่อมวลชนของซาอุดีอาระเบีย